สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ เจี๊ยบนะคะก็จะมาขอเปิดร่วมสมทบทุนนะคะ การผลิตสื่อธรรมะออนไลน์เต็มรูปแบบค่ะ การให้ธรรมทานย่อมชนะการให้ทั้งปวงนะคะ โดยท่านใดนะคะที่เป็นลูกศิษย์นะคะ ของพระเดชพระคุณนะคะ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญค่ะ เจี๊ยบนะคะก็มีองค์ของหลวงพ่อเนี่ยมาให้ร่วมนะคะ บูชากันนะคะ โดยเป็นองค์ของเจี๊ยบเองนะคะ มาให้เปิดร่วมบูชาอยู่ 3 องค์นะคะ โดยองค์ที่อยู่ด้านซ้ายมือสุดนะคะ สีทองเนี่ยเรียกว่าเป็นรุ่นพบสมบัติใหญ่ค่ะ ส่วนองค์ตรงกลางเนี่ยเรียกว่ารุ่นอัดบารมีทวีอำนาจค่ะ แล้วก็ด้านขวาสุดนะคะ ก็จะเป็นรุ่นมารสยบชีวิตราบรื่นนะคะ หากท่านใดที่บริกรรมภาวนาทำกรรมฐานสัมมาอรหังอยู่แล้วนะคะ การที่ได้นะคะสื่อนะคะได้รูปปั้นของท่านไปบูชาก็จะทำให้นะคะการทำกำลังการบริกรรมภาวนาสัมมาอรหังมีความเร็วแรงมากยิ่งขึ้นค่ะ ทำให้การเข้าถึงธรรมดีขึ้นนะคะ จิตมีสมาธิแล้วก็สงบมากขึ้นนะคะ โดยองค์แรกนะคะ ด้านซ้ายมือเป็นรุ่นพบสมบัติใหญ่ค่ะ จะช่วยในเรื่องการทำธุรกิจการค้าขายนะคะ ทรัพย์สินต่างๆค่ะ ส่วนองค์กลางนะคะ รุ่นอัดบารมีทวีอำนาจ ช่วยเกี่ยวกับเรื่องการทำสมาธิค่ะ การที่ต้องใช้กำลังนะคะ ในการทำธุรกิจใหญ่ๆค่ะ เกี่ยวกับที่ดินอสังหาริมทรัพย์ต่างๆนะคะ แล้วก็รุ่นที่ 3 นะคะ เป็นมารสยบชีวิตราบรื่นนะคะ สำหรับคนที่รู้สึกว่าชีวิตมีอุปสรรคนะคะ มีการติดขัดนะคะ ทุกอย่างล่าช้าแบบนี้ค่ะ การทำสมาธินะคะ และบริกรรมภาวนาสัมมาอรหัง ก็จะทำให้ไปจูนคลื่นพลังงานค่ะ เชื่อมบุญเชื่อมบารมีกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดนะคะ ก็จะเป็นตามพลังงานของรูปปั้นเลยนะคะ ซึ่งรูปปั้นเนี่ยเจี๊ยบมีการสวดมนต์และทำสมาธินะคะ หล่อพลังงานพุทธมนต์ทุกวันค่ะ โดยจะให้เปิดร่วมบูชานะคะ สำหรับท่านที่สนใจจริงๆค่ะ และเป็นผู้ที่สามารถปฏิบัติกรรมฐานสัมมาอรหังได้ทุกวันนะคะ โดยให้ท่านละเพียง 1 องค์เท่านั้นนะคะ เพราะว่าต้องการให้ได้กันไปหลายๆคนนะคะ ถ้าหากใครสนใจนะคะ ปัจจัยที่ได้จะเป็นปัจจัยในการร่วมนะคะ สมทบทุนการผลิตสื่อธรรมะออนไลน์เต็มรูปแบบค่ะ เพื่อเผยแผ่คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และครูบาอาจารย์ พระอริยสงฆ์เจ้านะคะ ตามแนวทางที่ถูกต้องค่ะ หากใครนะคะอยากมีส่วนร่วมในบุญ อยากมีแสงสว่างในชีวิตเพิ่มนะคะ อยากได้รับดวงปัญญาสว่างไสว มีทั้งอริยทรัพย์และโลกิยทรัพย์ ก็สามารถติดต่อเจี๊ยบมาได้โดยตรงเลยนะคะ ซึ่งเจี๊ยบขอสงวนสิทธิ์มอบให้นะคะ เฉพาะคนที่เป็นเจ้าของล็อกบุญเท่านั้นค่ะ โดยนะคะจะต้องเป็นผู้ที่ครูบาอาจารย์คัดเลือกแล้วนะคะว่าเป็นเจ้าของนะคะ ซึ่งเจี๊ยบจะต้องขอคัดกรองแล้วก็พูดคุยสอบถามก่อนนะคะ ค่ะ เจี๊ยบก็อนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านที่ให้ความสนใจนะคะ สาธุ สาธุ สาธุ